จะอยากได้เงินยังลูก
เงินบาท
จะได้เงินบาทว่านะเอานี่เงินบาทนี่เงินบาทเนี่ยเอาไว้
เงินกีบมันก็ได้
เงิน
เออ
จะกิน
บาทอย่างนั้น
นี่นี่เงินบาทนี่เห็นแล้วนี่นี่
เงินเบี้ยมันนะจีทิมเลยเว้น
เงินบาทนี่นี่จะเห็นแล้ว
เงินบาทยังไง
เงินบาทตัวนี้นั่น
เงินบาทแบบนี้แบบนี้
ในไซ
ใช้เอามาเบิ้ง <laughs> อยากได้เงินบาทดีกว่านี่ โอ้ยยากแต่เนาะ
นี่แบบนี้เขาเงินบาทแบบนี้เขา
มานี่สิบอกนี่ลงมานั่งนี่ถือมานะพ่อเงินตัวนะฮะ
เยอะนะ
มันเช่าบาทตัวนี้เนี่ยสิบบาทนี่
สิบบาทให้ยังไง
มันหลายกว่าเช่าบาทจะอีกมาพี่ ไม่อยากได้เงินตัวนี้ แล้ว
มันน่าจะเอาเงินบ้านให้
โอเล ยัง
เอาเอาเอานบเอาดีๆเพิ่นเอาเงินให้ลายเติบได้นี่ชิบพันบ่ได้นี่นบนบ
ใจ
เออโอ้ยเจ้านี่
อ้าวไว้ซื้อขนม
นบ อันนี้ชื่อขนมบ่ได้บ่ไกลลายนึงได้นี่ได้นี่เอาเลยให้นบ เออใช้ธงมาชื่อขนม
ใจ
เออ
เออ
เวลานบกับเวลานั้นหูความขนาดได้ <laughs> พี่น้องเอ้ย สบายดีเพิ่นก่อน
ไปดี
มาแต่ใช้ตัวน่ะ
มาแต่เด็กนะ
ไปขึ้นไปตั้งซึ่งเฮือนผู้
เพื่อเพื่อไปยา
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เมื่อย
ตัวเมื่อย ตัวเมื่อยเฮ็ดหยังลูก
เมื่อย
ฮะ
เมื่อย
เมื่อยบ่
เมื่อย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 
แม่ตัวไปใช้แม่ตัวไปใช้ เออ
มันไปลิ้น
แม่มันไปลิน
แม่เอาไปลิ้น
เออแม่เจ้าแม่
เออ
แม่เจ้าไปลิน
แม่
เจ้าเป็นวัดเจ้ากินละยานะ
อะไร
ฮะ
เอาอะไรกิน
อ้าวคือบ่กิน
อะไร
อ้าวบ่ได้
ไม่อยากกินนะ
ไม่อยากกินยา
ทำบะหมี่เครื่อง
จะบ่มีเครื่อง จะได้เครื่อง เบิ่งขอเอามาให้เจ้าพี่เครื่องนี่
เออ มันจะได้เพนะ
ฮะ
แพ้
ผ้าแพร่ ผ้าแพร่แบบได้ลูก
แพ้เขาเขา เขาเนาะเขาชอบเมาเขาสบายเขาอาบน้ำ
อ๋อจากได้แพร่
ไปอาบน้ำ
เขาหนาว
อาบน้ำ
เขาหนาวเขาหนาวเถอะเขาเขาตุ้ม
อ
จะไปอาบืน้ำอยู่ไสจะไปอาบน้ำ
ม
น้ำน้ำเชเอ้ย
อยู่ไสน่ะไกลบ่
ไกลเอ้ยมึงเลย
โอ้
มันมันอยู่เชบุญ ทางเชบุญ
อืม กระบังเช่ผู้
ทาง
กินละเข่านะ
กินนะ
ฮะ
บ่มีอาหารกินจำแจว
โอ้ย
จำแจวได้
บ่กินผักกินหญ้าเนี่ยบ่
บ่ได้บ่ได้ห้า
บ่ได้หาคือบ่ไปหา
คือบ่ไปหาจ้ะ
ไม่เยอะแม่หาไม่เยอะห้า
แน่
แม่มาเฮอห้ายันคนจับ
จับไผ
จับคนด้วยคนอยู่บ้านเฮานี่
เขาจับเพิ่งมาได้
จับไปเชื่อเป่าเลย
จับเชือเปาเลย ป้าไปอยู่น้ำข่อยป้าจะจังบ่ยันจับไป
ไม่เยอะ
ไปไปเป็นลูกข่อยข่อยบ่มีลูกไป
ไม่เยอะ
อ้าว
บุไม่รู้ยังไง อืม
โบมีนะ
อันนั้น
ไปเป็นลูกเขาจ้าจ้าจ้าเจ้า
เจ้าเจ้ามักมักบดีบดีเฮาไปเล่นเจ้าโตแต่หอนเฮาไปเล่นเลยเลย
ใช้ผู้บ่าวเจ้านะจะใช้ผู้บ่าวเจ้านะ
โอ้ เอาอะไรเยอะได้
เอาขาย้อนลงมาดีๆเอาขาย้อนลงมาพี่
เยอะ
เออ
เยอะได้หนู
ตอนนั้นคือว่ามีผู้บ่าวเลย
เอาเยอะ
เจ้าอยากได้ไพ่ขอสิแต่งให้เจ้านี่
ให้ไปเยอะได้หนู
ไม่ได้
เยอะ
เออเจ้าอยากได้บ่เครื่องเขาเอามาให้นี่
เยอะ
เอาแล้ว ใช่ละสิแนมหาผู้ใดได้เอาเครื่องนี่เจ้าอยากได้อยู่บ่
หาจะได้
แน่
แน่ อยากได้แห้งบ่
หาจะได้ยำหนาว
เจ้าอยากได้ยามหนาว
ยำหนาว เขาเยอะ เขาจะได้เขาจะได้เขาเขาเลือกดีเขาเอาเลย
จะเลือกมาพี่ด้วยเจ้านะ เจ้านะมาพี่ เจ้าอยากได้อายาขอให้เขาซะเอาเอาไปนุ่งแล้วลูกตัวนี้
เขาจะได้
นำความใจเพิ่น
น้องขอบใจเพื่อนแน่
ใจ
เออ
เขาเข้าเขียนใหญ่เขาจะได้ยังไง
เอาจะไปอยากได้
เขาจะได้
ขอให้เขาอีกได้นี่
ให้เขาดอกเขาจะบ่อยากได้ดอก
เจ้าเฮอเข้ามาเลยไป
<laughs>
นะเจ้าเฮอเข้ามาเลยรถเจ้าเฮอเข้ามาเลย
ว้าว
บนรถคอยกับขี่เมื่อแล้วเนาะพระใหญ่เขา
รถบ่ใช่
อีโบอย่ามืออ่าจะจะย่างเอา
โอ้โหหายหมูอยากให้หมูย่างอีก
เฮ้ย
เป็นบ่หมูย่างย่างหมูเป็นเลย
ยังบ่เป็นยัง คือลงแต่รถเหมือนคือเป็นนะ นะ
เออเอออาจารย์จะคอยพิษจะคอยพิษจะเอา
ผิดกับผิดยัง
คอยย่างจะเออว่าพื้นคอยย่างไกลบ่ได้ คอยเมื่อย
เมื่อยเมื่อยยังจะกินน้ำไว้
กินน้ำก็ยังเมื่อยนะย่างไกล
เจ้าเจ้าเอาหมดคงแต่นั้นเจ้า เจ้าเจ้าเขาเข้า หลอดเจ้าเขาเขาขับดิ้น
เขาขับเป็นบ่
ชักยังเขาขับเป็นบ่
เขามาเป็นครับ
แน่
ลงมาลุมพี่มายืนอยู่ลุมพี่มันมืดแล้ว
เขาจะเขาเขาดิ้นจะชื่อเขาเจ้าเขา
ยืนอยู่นี่ เออยืนนั่นแหละยืนนั่นแหละยืนอยู่หันแหละ
เขา เขาเขา ขี้จียา เขาขี้นะเจ้าเขาขี้เจ้าเขาเขา
จักเบาเอียง
อ่าเขา
ถึงมาได้สิไปหาหน่อไม้ช่วยแม่นั่น
แม่เอาไปเอาไปห้าแม่เอาไปแท้
แม่จะไปแท้
อึดเงิน อึดข้าว เจ้าไม่ได้ชื่อเลยฮะ
เจ้าอยากได้ยังไงคอยซื้อให้ตลอดเลยอยากได้ยัง
เขาจะได้ข้าวข้าวเขาจะได้โฮจีเขาจะได้น้ำสบายเลยไปไป
อยากได้ลายบอกคอยสิตักมาให้นี่
ตัก เอ็ดเอ็ดน้ำเอ็ดน้ำโฮเฮา
เอ็ดจะใช้แหละจะเฮ็ดจะใช้แหละ
ไอ้ใช่อยู่อยู่เฮิร์นเลย เอามันอยู่เฮิร์นเลย
เห็นอยู่เห็นป่ะ อืมจะบ่น้ำป่ะเฉยๆคันฉันนี่
หนาวโอ้ยพ่อไม่ได้หนาวหนาวจะตาย
ใช้เสื้อเขาซื้อให้บักไอ้ลายโตหนึ่ง เอฟ ซี ให้กับลายโตอยู่
เขาจี้ทิพย์
โอ้
เจ้าเจ้ามา มากี่โตฮะ
พี่ตัวไอ้ซัง
คอยคิดตัวไปได้
บอกพี่ตัวไอ้ซังบ่
เจ้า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 มาปรีวจับเลยคนเนี่ยจับอีกจับเออทิพย์ทิพย์ทิพย์
หยอกไอ้เสือ
เชื่อนะ
อย่าอยู่อย่าอยู่อย่าง
ขอเอามือนะครับบ่
มัน มันเลยขึ้นรถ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 เอ้ยเข้าช่วย ขึ้นรถขึ้นรถไปไปไป เอ้ย
เจ้าบ่แพงเขาบอกเขาซื้อขนมใหม่เจ้ากินตลอดเลย
บุกแพง
มื้อหน้าเขาเอาขนมมาเจ้าซบหนึ่งผู้
เขาจะโพจะชักแพง
ผ้าห่มเจ้าเขาก็ซื้อให้มอนเจ้าก็ซื้อให้
มัน มันได้ขนมลายอยู่รถมันบ่มือหมดได้เลย
มันหมดแล้วลูกขนมอยู่รถบ่มี
มันหมดเลยหมดยังมันเวนเขาดูมันกิน
คอยบ่มีลูกเจ้ามามาเบิ่งมาเบิ่งอยู่รถนี่ไปเปิดเบิ่งอยู่รถไป
ไปเอาไป
เปรี้ยว
ไปเอา
ไปเปิดเบิ่งมันบ่มี
ไปไป ไป
อ้าวบ่บ่เสือไปไปเปิดเบิ่งไป
เปรี้ยว
ไปนั่งเลย
คอยอยู่ขึ้นรถเลย
ไป เดี๋ยวขึ้นรถ
เปรี้ยวชูก็เยอะอ่ะ
เอ้ย หยอกแน่บ่ได้บ่เป็นตาแพง
อย่าหยอกนะ
หยอกแหละ
อย่าหยอกกูกูกูปรีกูเตะครับ เตะกระลำเจ้าอันนั้นเลยอ่ะเจ้าอึดมัน
สิเอาอยู่บ่เครื่องนี่
ก็เอามันเลยอยู่มันโลกนี่กระบาลกระโลกกระบาลนี่เลย
<laughs>
มันโลกเลย
มันขี้มูกย่อยนะเห็นบ่มันกินยา
ขี้มูกย่อยเช็ดแน่ขี้มูกนะ
เย้ย
เช็ดขี้มูกเช็ดขี้มูกออก เด็กหน่อยเองชะมาดื้อแต่ว่าลายลายพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งในนี่
อ๋อมันเป็น
เจ้ามากะตีเขา
คอยบ่ได้ตีเจ้าบ่เคยตีเจ้าเลยได้
เจ้าไม่เคยตียัง
ตีตอนใด
ตีตอนไหนตีตอนไหนยัง
บ่เคยตีกับว่าหมู่ตี
มากะมากะหยอก
คอยหยอกเจ้าเคยอยู่
บอกตีเลย
หยอกเจ้าได้อยู่
ใช่ว่าเสียอันนี้บ่
เออเอาเสื้อให้นี่
เอานุ่งบ้างนี่ตัวนี้
นี่เสื้อนี่เพิ่นเอาให้นะนุ่งเบิ่ง
ใจ
ขอบใจเพิ่นก้อนแหละเพิ่นฝาก
นี่ ขอบใจหวานๆดีๆงามๆนายบอกว่า
เย้ เชื่อชงไงเอ้ย
ส่งแม่เจ้า
ชงแม่หาหาไม่ยนุ่ม
เอาไว้
เฮ้อนายเฮา
เออเอาไปให้นายเจ้า บ่อยากได้แล้วก็ไม่บ่ดี
นี่เอาตัวนี้เอาเบิ้งเอา
เอา
จับแน่
มา
จับแน่ใส่หมูอีก
<laughs>
ใส่เบิ้ง นี่ก็เสื้อ เอฟซี
เป็นจะบ่ใส่นะ
ฝากมาแต่ไทยเนาะพี่น้องเนาะก็ขอขอบใจเพิ่นหลายๆใส่ดีๆเพิ่นฝากมาให้เนี่ยเพิ่น
ใช่เป็นละพี่
บ่ถึกแล้วหั่นเอาบ่ถึกแล้วเอาปิ้นเบิ้ง
แพงนะ ยามแล้วเอายาเพิ่นเนาะเออ
เออ
เข้าใจภาษาลาวอยู่เนาะ กินบ่ขนมนะ
เขาอยากกินหมดเลย
คันกินขนมแล้วจะต้องได้ขึ้นรถน้ำข่อยออกไปเชโปนพุ่นใด
ไม่เยอะเลย
เอาไปซื้อขนมมันอยู่ห้านพู
มันไปรออ่ะเออไปไปชาวบ้านไปดีเออไปไปนั่นไปนั่นไปจีนไปเจนนี่
อ่า เอาเป็นเป็นนะเจ้าเนาะ
เป็นคนเบอร์เป็น
เราเป็นโพดแหละมันเป็น
คน บ่มาใคร บ่เป็นมาใครใครมาขบเจ้าใคร ขับเราเจ้าใคร
เชื่อเจ้าเจ้าอยู่บนในเชื่อแม่เจ้านี่นี่เขาเอาให้นี่
เขาจะได้หมด
เอาให้แม่เจ้านุ่งนี่ตัวบักไงหนึ่งจับเพื่อให้เพิ่นเบิ่งดูให้พี่น้องเบิ่งจับให้เพื่อออก เพื่อออก เพื่อออกเข้าใจว่าเพื่อออกนะ <laughs> เพื่อออก นี่จับเพื่อออกสิลูกจับเพื่อออกสิให้เพิ่นเบิ่งเพื่อออกเออ เออเพื่อออกเออนั่นแหละเออนี่ตัวใหญ่เอาไว้ให้แม่เด้อโยนขึ้นไปเทิงผู้โยนขึ้นไปเทิงผู้
เบี้ยโยนบริโปด
น่ะ
ไม่พยา
น่ะ
เจ้าเจ้าเจ้าโยนเจ้า เจ้าโยนเออเออแม่เจ้า
โยนโยนแหละ นี่ส่งนี่
ส่งมา
บอดีอยู่บ่
พ่อ
เบิ่งเขาเสียก่อนบ่แม่นแม่เจ้านะมันเด็กหน่อยเบิ่งเบิ่ง
แม่ แม่
มันบ่พอดีนะ
<laughs>
เบิ่งเฮ็ดดิ นี่
กู
มันบ่พอดีเจ้ามันตัวใหญ่เจ้าแหละแม่เจ้าก็บ่พอดีเห็นบ่
มันใหญ่โพดเอาไว้ให้คนอื่นอีก
นายห้าว
นายเจ้าในใช่นายเจ้าตัวน้อยๆนึง
นายน้อยยังไงล่ะ
มันบ่พอดี
นี่นี่ตัวนี้นี่เสื้อให้แม่ตัวนี้นี่
เออตัวนี้เอาให้แม่เจ้าตัวนี้
ห้าวแหละ
ให้แม่เจ้าตัวใหญ่ตัวนี้
เนาะ พี่น้องเครื่องจากพี่น้องฝั่งไทยฝากมาเนาะ Billy กะเก็บมาให้น้องให้แน่ให้เด็กน้อยแน่ เด็กน้อยหลายคนกับคนได้คนบ่ได้แน่อะไรพี่น้องเอ้ย ตัวนี้คือสิตัวใหญ่พวกนี้สิพอดีอยู่นี่เอ้า
ขอบใจ
อืม เสื้อกับแบ่งกะให้เขาหลายคนในบ่แม่นให้แต่อันนี่เนาะ
โอ้ย
เอาขึ้นไปไว้ให้แม่นี่เสื้อตัวนี้กับแม่เจ้านี่เสื้อกันยาวสีดำนี่
มามามา มามา
ปะปะ
<laughs> เบิ่งตกเหือนเด้อ
ตก
คันปล่อยให้เพิ่นเว้าเองเลยเว้ายั่วเว้านิดนึงเลยให้เพิ่นเว้าแล้วแค่นี้เพิ่นเว้าเองเลย
ตาย ตายเลย ตกตายเลย
ตายเจ้าเลยตายตายเลยเจ้านะ
ตกตายเลย เอาไปตืด
เสื้อได้นี่ได้
ตืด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 
เสื้อได้ตัวนี้
โอ้
เชื่อก็ได้เขาจะได้หมด
ย
อ้าว
ทนเจ้าเลย
อย่าได้หมดเฮือนเขาเลยเขาสิเอาหยังล่ะบัดนี้ให้เจ้านะ
เฮ้ยแบบผมสลิป
ตัวนี้เอาให้บ่
ส่งสลิปได้ใช่อีก
เสื้อตัวนี้ให้แม่บ่
ผม
ใช่
สลิป
งามบ่เออ
ตีเฮา
ตัวนี้ ตัวนี้เอาให้แม่เจ้าซะนี่เสื้อตัวนี้นี่งามนี่ เอา
พ่อแม่เขาหมด นี่นอน
เจ้ายัดไว้หันเจ้าจื้อบ่เจ้าของแม่เจ้านะเอา
หาจื้อเอ้ย เฮ้ยบ่จื้อ
เออ นะจับกล่องดูไอ้บอกกันบัตรหนึ่ง
เอาได้หาไปเชื่อกันได้
เออเอาไว้เอาไว้นี่ก็เขาขอมกขอบใจเนาะ เอฟ ซี จากทางประเทศไทยเนาะขอบคุณขอบใจเพิ่นหลายๆเพิ่นก็ฝากเครื่องมาหลายเติบอยู่แล้วก็มีพี่น้องอยู่ในลาวเฮาแน่เพิ่นอยากฝากเสื้อผ้ามาอ่าสำหรับผู้ใดที่มีเสื้อผ้ามือสองที่ว่าบ่ได้ใส่หรือว่าอ่า ลูกหลานใหญ่แล้วแล้วใส่บ่ได้เนาะก็อยากฝากมาให้ Billy เนาะ Billy ก็สิเอาไปแจกจ่ายเด็กน้อย
นี่ข่าว แชบอะไรนี่
เออแซ่บเอาแซ่บอยากฝาก Billy ก็สิเอาไปแจกจ่ายเด็กน้อยตามชนบทที่เขาบ่มีเนาะเลือกให้บอลละโตสองโตเนาะพี่น้องเนาะ
อยากแชบ ว่ามีเชอว่ามี
ก็ขอขอบใจเด้อเสื้อผ้าจากทางประเทศไทยใครอยากฝากมาก็ติดต่อได้ทาง
ที่เจ้า
ไลน์ และก็ WhatsApp ที่ขึ้นอยู่ต้นคลิปและก็ท้ายคลิปพี่น้อง อันนี้ก็เครื่องเพิ่นนั่นแหละฝากมาให้ขอขอบใจหลายๆได้บุญกุศลนำกันพี่น้อง โอ้ตัวนี้หาแม่เจ้านี่ได้อยู่มันเป็นยังเนาะตัวใหญ่มันเกิน
แม่ โอ้โห
มัน
<laughs>
มันเลย
เนาะ มันใหญ่นี่นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ย
มันโมพอดีเจ้าลูกเอ้ยมันใหญ่
เจ้าก็ได้ลายแล้วเอาให้ชุดก่อนก็บักได้ลายหนึ่ง
เอาให้กับบักกะลายหนึ่งลูกเอ้ยเจ้าบ่ได้ใส่เลย
ใช่ระเบิดเนี่ย ไอ้เป็นขี้
เบิ้งเขาผู้นาวนะเขาบ่ใส่ส่งก็ยังมีนี่เห็นบ่นี่เบิ้งเจ้าน่ะส่งมีเจ้าบ่ใส่ได้ลูกน่ะผู้น่ะบ่มีส่งอะ
หาไปหาไปยังเงา
เอาลูกเอาใส่เบิ่งดู เอาลูกนกขอบใจเพิ่นนะลูกนกขอบใจดูเออ
เอาบ่
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
อยู่ใน
คันมันพอดี
ดูแม่
พอดีแหละพอดีเราอยู่ดอกพอดีงามเลยพี่น้อง
เออลงดิ
โอ้คอยเอาเครื่องจะให้ลาความเมื่อจะเมื่อเด้อ
เปลี่ยนกันเนาะ
เลิกไม่มี ม่วง ตาย
เข่าพ่งช้าๆอยู่เบากะ
แล้วฮะ
เบาค่อยๆนะ
จะกินข้าวกับยังจะกินนะ บ่ กินข้าวให้หมด
เป็นอาหารกิน นี่
เราไปชื่อ ว่าคือคนชื่อ
จักจะเว่ายังบ่เข้าใจเอ็ด
ยำข้าวให้หมดก้อนยังว่า
กินข้าวให้หมดก่อนลูกเอ้ยพูด
อ่า
ข้าวพ่งออกมาโอ้ย
เอา
โอ้ยเปื่อนอะไรขี้เหอะอะไรลูกชาวนี่ตายแหละ
ตายเขาตายเจอเจอเพลงเลยตื้อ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 
<laughs> ใครคอยเปิดเพลงให้เจ้าอีก
จะมาเลยตื้อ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 จะเพลงเฉยๆเออ
แม่นบ่ นี่เสือแตงนี่เอาไว้เอาเสือเอวลอยนี่ เอาให้นะจักนุ่งบ่นุ่งเอาไปเก็บไว้เบิดเลยไปจักขอมาให้เจ้าลายได้เครื่องได้เจ้าเลยได้ลายกว่าหมู่
ทิพย์หมดเลยทิพย์หมดเจ้าเจ้า
อย่าเช
เจ้าเจ้า เจ้าเจ้า เจ้าไปได้ไปได้มาเหอะนะเอาทิพย์หมดเลย
อ้าว
หมดเหอะเลย
เจ้าคิดฮอดคอยก็ให้คอยมาหาแหละเจ้าก็บอกคอยแหละ
มาหาเนี่ย เจ้าไปแน่เหอะนะจะบ่บ่ ไปไป เย่ไปไปเฮินคาราเกตอะ มอนนะ
ใช้เงินหลังไหน
เฮินนั่นนั่นหน่อย
เอาคอยได้เวียกเขาก็ไปหาเขาแหละคอยก็มาหาเจ้าเลยเด้นี่ไปหาเขาแล้วก็มาหาเจ้าพร้อม
ฮ่าเขา ฮ่าฮ่าฮ่าผม เจ้าอย่าแห่อันนั้นคอนั่นนะอย่าไปหา
ไปแหละ
ไปเนี่ย แล้วเจ้าจะได้ห่อเขาเงินนะ เจ้าจะไปชอบเขาอ่ะ เจ้าเจ้าเจ้าจะเขาเจ้าจะได้เข้าอ่ะ
บ่อยากได้เขาบ่อยากได้คอยไปหาซื่อๆ
ให้ชื่อเจ้าจะแต่งเลยอ่ะเจ้า
โอ้ยยังน้อยๆนึงเสียคอยแต่ง
แต่งเลย
เจ้าได้ซะให้คอยแต่งเลยบ่เจ้านะ
ไม่เยอะ
นี่
ไม่เยอะได้
เนี่ยไม่ได้ก็จะเผาเอาซะ
พอเอาพอเอาพอไงก่อนนะเอาไว้
เจ้าสิเอาข่อยว่าไงนะ
เอายังเจ้าขี้ลายเอ้ย
คอยได้สาวบ่
เฮ้ยขี้ลาย ยังแบบพี่น้องยัง
ขี้ไล่คอยชอบคนที่ขี้ไล่
ขี้ลาย ฮัดฮัดฮัดพี่ อันนั้นฮัด
เจ้ามักคนแบบล่อๆแบบล่อๆแบบงามๆบ่โตเม็นๆบ่น้ำบ่อาบจังซั่นบ่ <laughs> แบบน้ำบ่อาบนะ
เจ้าไม่ได้อาบนี่นะ
คอยอาบเลย
ให้หนักยังไง
อาบคอยอาบน้ำฮะ
เป๊ะไม่ได้เป๊ะเลยชงเชอไม่ได้เป๊ะเลย อะไรนะ
เบิ่งเสือไก่หน่อยนี่เป็นตะเพงกระดอนี่อยากได้อยู่บ่
ไปหมด
คือบ่ใส่เลยนะ
ใส่บ่ใส่บ่ใส่
เอาเอา อย่าและลายโพดแล้วเจ้าน่ะสิให้คนอื่นแล้ว
อ้าเฮ้ยเฮ้ยกูลื่นอย่างเอาจะได้เลย
อยากได้เพิ่นบ่ใส่
อยากได้เพิ่นเอาให้เพิ่นบ่ใส่
ใช่เลยเพิ่มเยอะใช่อะ
เจ้าแล้วบ่อยากใส่
จะไม่ต้องใช้อย่างเปรี้ยวเตะครับจะได้ ได้เงิน
เจ้านะ
ได้เลยเงินโมเลย
ม่วนบ่
จะโม่นะเตะครับจะโม่นะเจ้า
เตะขลำเอี้ยงขลำ
ขออะไรเจ้า
ขลอย เด้อเลยเจ้านี่เนาะโอ้ย
กูอย่างอาเตะนะ จะเอ็ดแม่
<laughs> อย่าสิจับเจ้าไปขายซะ
ชี ยัง
บ่หลายโพดจับจะไปขาย
อย่าไปใครอย่าไปใคร พอดีเราเตะครับเจ้าเว้น
เตะไหมเอามาเตะไหม
อืม
เตะอะไรบอก
เอาตัวนี้ ไอ้พวกนี้เบิ่งนะ
อะไร
อืม
พวกนี้คือสีตัวใหญ่แต่พอดีเอื่อยแล้วนี่เอาให้เอื่อยเด้อตัวนี้เด้อ
โดยขับใจ
เอาให้เอื่อยซะน้องๆหลายคนมันก็พวกนี้หลายแล้วเครื่องนี่
เอา
อ่ะแกเป็ดหน่อยอ่ะ เอาให้ได้อลูกเด้อ
เอาที่เอาที่
เอาอีกบ่เครื่องเอาอีกบ่พ่อบ่เอาอีกบ่
อ้าวมันเลย
อยากได้หลายบ่
ไม่ได้ได้เขาจะนุ่งตลอดเขาเอ็ดเปิดเลย
เนี่ย เจ้าว่าเอาคอยก้อนคอยเจ้ามาให้เจ้าเต็มรถเลยเจ้าว่าว่าเจ้านุ่งแล้วเจ้าต้องรักษาพ่อมันเจ้าปะเลยได้
ป้าเขาที่
อ้าวคอยบ่ให้คอยให้คนอื่นนี่นี่เอา
ให้ให้จะให้จะไป คนคนอื่นเลยจะทำไปเล่นจะเจ้าอย่ามาหนึ่งเหินเฮาเด้อ
เจ้าบ่ให้คอยมาเฮือนเจ้า
นะ
เอามาหนึ่งจะบอกให้โลบเอา
อ้าวขี้โลภอีหยัง
เอาชิโร่
คอยขี้โลภไม่ใช่เครื่องคอยก็เอาให้เจ้าแล้วเจ้าบ่นุ่งคอยคอยก็เอาให้น้องๆคนอื่นนี่นี่นี่เห็นบ่นี่คอยก็เอาให้เด็กน้อยคนอื่นแล้วเขาก็บ่มีนุ่งได้ซะลูก
เขาจะเห่อหมดเลยนี่เขานุ่งจะเห่อเด้อ
บ่เอาให้เจ้าเลย
อ่าจะแกให้คนอื่นยังได้
เอาไปให้เด้อ
เอาไปให้เด้อ เจ้าบ่แพงคอยว่าเจ้าน่ะ
แพงเจ้าขี้ลายเลย
ขี้ลาย
เออ
ขี้ลายกับแพงคอยเอานี่เสื้อนี่ นุ่งอยู่บ่ จะหอมแก้มเขามาคอยจะเอาเงินให้หอมบ่หอมแก้มหอมแก้มคอย
เกมยังที่งานยังไง
เอาบ่งามก็หอมได้บ่
หอมยังไง เออไม่ทำอย่าง
เอาโลด
แต่ไอ้ตีนเขาเปิดเปิด
บ่เปื้อนยัง
อย่าไปใส่อย่าในตกกันได้นะฮะเอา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 
แต่ตกเจอ ตายเอ้ยพ่อว่าตาย
โอ
เขี้รียดแล้ว
ย
ชื่อบอมมาลีมามาดูชื่อบอมมาลี
ไพ่ดื้อลูก
เจ้าแหละ
เจ้าฮันดื้อลูกเอ้ย
บอมมาลี
เจ้าสินุ่งบ่เชื่อนี่ บ่นุ่งให้ได้นี่ขอให้เขาเจ้าได้นี่บ่นุ่งบ่
เจ้าเจ้าบอมมาลีบอมมาลีบอมมาลี เดี๋ยวบอกคนขี้เลย
ห่านห่านตายบ่นี่เอาเอาเอา
ตาย ตายเฮาตายเฮา
ตายเฮาบ่
จะแพงเลย
อืมอืมอืมอ่ะจับกล่องให้นะ
ตื้อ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 
ตืดๆยังอีกแล้วบ่นี่
ตื้อตื้อตื้อเอาลงเพลง
แจ้งบ่
พ่อเฮิร์นออก
เนาะ Billy ก่อนอื่นก็ขอขอบมุกขอบใจเด้อพี่น้องจากทางประเทศไทยที่ว่าฝากเสื้อผ้ามือสองมาเนาะให้ Billy แจกเนาะสำหรับผู้ใดที่อยากให้
ตีนุ่งเยอะ
Billy แจกให้น้องๆ Billy ขอบอกก่อนเด้อถ้าพี่น้องฝากเครื่องมา Billy จะบ่ได้แจกบาทเดียวว่าแจกบาทเดียวหมดเลย Billy จะไปให้เฮือนเฮือน
มา มาลอยนก
ว่าแป๊บนึงเงียบแป๊บนึงเงียบแป๊บนึงได้อจะฝากคนจะเว้ากับเพิ่นนี่เด้อ
อย่าปากอย่าปากอย่าปาก
เงียบเด้อเด้อ เนาะ Billy มาได้มาเสื้อผ้าที่ว่า เอฟ ซี ฝากมากับน้ำจิตน้ำใจเพิ่นเนาะขอมุกขอบใจหลาย Billy สิคอยเอาไปย้ายให้เด็กน้อยที่บ่มีตามหมู่บ้านต่างๆและก็ตามที่เฮาเห็นเนาะเฮาไปถ้าแบบผู้ใดผู้หังผู้มีหรือว่าพ่อแม่เขามี Billy แนมเห็น Billy ก็จะบ่ได้ให้เนาะแต่เห็นเด็กน้อยคนใดน่าสงสาร Billy จังสิเอาให้เด้อพี่น้องเด้อให้เข้าใจแนวนั้นบางคนว่าเอ้าฝากเครื่องมาคือบ่เห็นไปแจกเนาะ Billy บ่ได้แจกบัดเดียว Billy เอาไปให้ผู้นี้แน่แล้วก็ให้เด็กน้อยนำทางแน่คนละโตสองโตให้มันได้หลายๆคนนะนะพี่น้องแหละดีเดี๋ยวมันจังว่าทั่วถึงกันเนาะคันว่าไปให้หมู่บ้านเดียวเทลงเบิดเขาเจ้ามาญาติกันมาแบ่งกันน่ะก็บ่ม่วนอีกบ่คักอีกเนาะเฮาให้คนที่บ่มีดีกว่าพี่น้องแม่นว่าให้ซ่าก็ตามให้เทื่อละโตสองโตโดนๆเนาะเครื่องพี่น้องจังเบิดคืนสิแหละเพิ่นฝากมากระเป๋าหนึงเนาะแล้วก็ อ่า Billy ก็เอามามีแต่เสื้อใหม่ๆงามๆพี่น้องเพิ่นฝากมาก็ คือในนี้เลยเสื้อเด็กน้อยนำเสื้อผู้ใหญ่นำก็เอาให้ เด็กน้อยแน่ให้ซุมเด็กน้อยอันนี้แน่ เอา นบขอบใจเพิ่นนะนี่
ใจ
นี่เฮ็ดดีๆลูกนี่ขอบใจเด้อ
ใจ
เออ นุ่งให้เพิ่นเบิ่งดูเสื้อนะ นุ่งให้เพิ่นเบิ่ง
นุ่งยังเนี่ยเชอเจ้าขี้ลาย
เสื้องามเว้าเสื้อขี้ลายนะใช้เพิ่นบ่แพงได้ลูก
บ่แพ้ขี้ยา มาลูกเนี่ยเขาเยอะห้องจะพอว่ะ
เอาข่อยสิจับเจ้าเป็นลูกเลยเลยเอาเจ้าบ่แม่นลูกข่อยข่อยคือสิเอาเครื่องมาให้ซะ เจ้าเป็นลูกข่อยแล้วเจ้านะ
เป็นลูกยังห้องยังพอ
ข่อยนี่พ่อเจ้านะ
ห้องห้องบอมลีชื่อห้องบอมลีเอ้ยบอมลีเอ้ย
เจ้าห้องข่อยบ้าวบ่
บอมลีชื่อ
เออห้องบ้าวอ้าวข่อยเอิ้นเจ้าได้ได้บัดนี้ ข่อยเอิ้นเจ้าได้ได้บัดนี้
อุ้ยจัก
เอิ้นน้องแก้วบ่ น้องแก้วเนาะ เอางามแล้วเจ้าบัดนี้งามแล้วอืม
งามยัง ไอ้เราจะบอมลีอ่ะ
จะอยากได้เงินยังลูก
ไอ้เรา เงินบาท
จะได้เงินบาท
มันจะได้มาเลยเฮินเจ้า
โอ้ยเอาลายเลย
อยู่เฮินเจ้าเลย เจ้า
เท่าไรหาเงินกีบบ่นะเอานี่เงินบาทนี่เงินบาทนี่เอาไว้จะกิน
เงินกีบเท่าไหร่
บาทอย่างนั้น
นี่นี่เงินบาทนี่เห็นแล้วนี่นี่
มันเบี้ยมันนะจีทิมเลยเว้น
เงินบาทนี่นี่จะให้แล้ว
เงินบาทยังไง
เงินบาทตัวนี้นั่น
เงินบาทแบบนี้แบบนี้
ในไซ
ใช้เอามาเบิ้ง <laughs> อยากได้เงินบาทดีกว่านี่ โอ้ยยากแต่เนาะ อยากได้เงินบาทอีก
อะไรอ่ะ ทิมเลย อะไรบาทตีพิมพ์นี่แบบนี้เข้าเงินบาทแบบนี้เข้า
มานี่สิบอกนี่ลงมานั่งนี่ถือมานะพ่อเงินตัวนะฮะ
เยอะนะ
มันเช่าบาทตัวนี้เนี่ยสิบบาทนี่
สิบบาทให้ได้
มันลายกว่าเช่าบาทจะอีกมากพี่ ไม่อยากได้เงินนั่นนี่ แล้ว อืม น้องเลย เสื้อตัวนี้งามเลยนี่เสื้อตัวนี้ เอาลูกเอานกขอบใจนะเออ
เนาะ
ใส่น้องแก้ว
มาเลยแม่เฮ้ย เอาเงินบาทนี่ อาลี่อยู่แจ้นี่ไงเงินบาทนี่เอานี่ อยากได้แต่ใบเช่าบาทใบสิบบาทบ่วะ
อย่าขึ้นละอย่าขึ้นอย่าขึ้น
<laughs> แกมานี่
อย่าขึ้นอย่าขึ้น
เบิ่งตีเบิ่งมาเพ่
ฮอกแล้วพี่น้องอยากได้เงินบาท
อันนี้อันนี้ เงินบาทนี่บ่บ่ เอา <laughs> หลีเลย เอาในช่องใบนี่ร่วมกันเป็นเงินบาทนี่อย่าให้อย่าให้ลงมา เอานี่เอาเงินบาทเขียวๆนี่เอานี่ นี่ <laughs> ไม่อยากได้
เอาไป
แล้วและอันนี้นะเออเอาให้เขาซะอายาซักให้เขาไปซื้อขนมซะเนาะ เนาะ ให้เขาซื้อขนมมาปันกันเนาะ เอานี่เอาเลขก็ให้นี่มาเอาไว้นี่
เอาไงเอาไปซื้อขนมนี่ มันน่าจะเอาเงินบาทให้
โอเล่ยัง
เอาเอาเอานบเอาดีๆเพิ่นเอาเงินให้ลายเติบได้นี่ชิบพันบ่ได้นี่นบนบ
ใจ
เออโอ้ยเจ้านี่
เอาไว้ซื้อขนม
นบ อันนี้ซื้อขนมบ่ได้บ่ไกลลายนึงได้นี่ได้นี่เอาเลยให้นบ เออใช้ทงมาซื้อขนม
ใจ
เออ
เออ
เวลานบกับเวลานั่นหูความขนาดได้ <laughs> พี่น้องเอ้ย อืม ฮะยิ้มแล้ววันนี้ได้เงินซื้อขนมยิ้ม
ยิ้ม
<laughs> มาเร็วเอาแต่เงินบาทอยากได้เงินบาทไพ่เป็นคนนำเงินบาทมาเนี่ย
จะไปเทอยู่เวทพุ่น
แต่จะเวียดป่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายมา
เบียร์ยัง
นะ
บ๊ายบายได้เงินเอาเงินขึ้นวะ
เอาหัวฉันเลย
เอานบเพิ่นนบขอบใจแล้วก็บ๊ายบายดู นบขอบใจนบขอบใจก่อน
ให้ไปเงินเฮาก่อน
อ้าวง่ายเลย
อ่าอย่าเอาเงินไปไว้
อันนี้อันนี้เอาเงินบาทเนี่ยนี่ชูใครจะเอาเงินบาทนี่ เอ้ย โอเคเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ Billy ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้เนาะก็ขอขอบใจเด้อ เอฟ ซี อยู่ทางประเทศไทยเบิดสุขุสุคนเนาะที่ว่าเบิ่งคลิป Billy จนจบแล้วก็อยู่ทางต่างประเทศแล้วก็อยู่ทางฝั่งลาวเฮานำเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดที่มีเสื้อผ้าบ่ได้ใช้เนาะก็สามารถฝากมาพี่น้องฝากมาให้ Billy แจกได้เนาะเสื้อผ้ามือสองหรือว่าเสื้อผ้าลูกหลานที่ใหญ่แล้วใส่บ่ได้อ่าเสื้อผ้าอ่าฝากมาเลยเนาะบ่จะเป็นแขนสั้นแขนยาวส่งขาสั้นขายาวได้เบิดพี่น้องเนาะ Billy ยินดีต้อนรับเบิดแล้วก็สิเอามาแจกน้องๆบ่ละโตสองโตนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอเคเดี๋ยว
เจ้าเหอผู้บ่าวเจ้าไม่คุยนู่นนู่น
ยังให้ผู้บ่าวยังลูกฮะ เอาไว้นุ่งดีๆเด้อเสือเด้อ
สิคนมาหมดเฮือนให้เจ้าเด้อเงินบาทเอาบ่
เอาบ่เงินบาทนะ
เฮือนเจ้าเจ้าเหอเฮาเลยเฮิน
จะสิเอาเฮือนเพิ่นบ่
เออเฮาเฮาเลยหลอดเจ้า
รถก็อยากได้บ่ <laughs> หลานหน่อยนี่ มันมีแต่เสือผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ย มีแต่เสือผู้ใหญ่นี่ เห็นบ่ส่งก็มีแต่ส่งผู้ใหญ่ ส่งแขนสั้นแขนยาวของผู้ใหญ่เบิดพี่น้องเอ้ยนี่ นี่เอาเสื้อให้อ้ายนี่ก่อนนี่ นี่อ้าย เสื้ออันนี้แขนยาวเอาไว้นุ่งเฮ็ดเวียก
ขอบใจ
เสื้อยังใหม่ๆเออขอบคุณขอบใจหลายๆนี่พอดีอยู่ดอกเจ้าตัวใหญ่อยู่นี่ อืม
ผมขอบใจให้จะดีมีแหง
โดยโดยโดยขอบใจคือกันเอาบายบายเพิ่นไหมลูก โอ้เด็กหน่อยหลายคนมันมีแต่เครื่องผู้ใหญ่เนาะเครื่องเด็กหน่อยก็มีอยู่บนลายก็ได้พลโตสองโตพี่น้องเลย มันบ่มันบ่ทั่วกันเนาะ สบายดีเอ้าสบายดีอีกทีนึงอยากกินขนมบ่บายบาย ไปบ่ไปกินขนมนะ
เยอะเลย เฮ้ยเจ้า
<laughs>